เสียง KR เท่าไหร่พี่
สี่พัน
<laughs> สี่พัน
ปาดปาดหลังเต่าแบบ มันต้องเป็นทรงทรงเนี้ย
อ๋อ
คือพร้อมพร้อมโดดนอนอะอย่างเงี้ยมันมันติด
อืมติดใช่ไหมครับ
ชุดสีนี้ผมสั่งมาสองหมื่นสี่ห้าร้อย
โอ้ ค่อยแค่ชุดสีนี่ซื้อ <laughs> ได้คันหนึ่งแล้วเนี่ย ซื้อมาปั้นได้อยู่
เป็นสีพิเศษซ่อมไม่ได้ครับ ถ้าเสียแล้วก็คือ
อืม
ทิ้งเลย
แค่ชุดสีอะสองหมื่น สองหมื่นห้าแล้วครับ จะไม่ไล่อย่างอื่น <laughs> สุดยอด ผมเริ่มอยู่ยากแล้วครับเจ้าของรถคันนั้น เริ่มอยู่ยากแล้ว กิเลสมา <laughs> ยังหาตัวจับไม่ได้ครับแอดมินยังหาตัวจับไม่ได้ อืม เดี๋ยวเอลคันนี้ผมจองไว้นะครับ คุยกันไว้ที่หมื่นห้าฮะ <laughs> สวยๆครับ
ไอ อี อาร์ หก เอ็น มาใส่โดนไปสองหมื่นสี่
อืม
ไม่ได้สายไม่ได้อะไรเลย
อืม
ชุดที่เป็นแบบ ไอ้ทัวริงอ่ะ
ครับ อืม
ดีดีไปประมูลเขาได้มาหมื่นสี่ ปีเก่า
เท่าไหร่นะพี่คันนี้เบ็ดเสร็จจบแล้วจบจบสภาพนี้ที่เท่าไหร่พี่
โอ้สองอัพครับ คือทำหลายรอบ
สองพันอัพ
สองพันอัพ
<laughs> โอ้ นี่ครับ วันนี้พามาดูมาชมรถสวยๆนะครับ ของพี่ชายแถวฉะเชิงเทรา ขอบคุณครับ นี่ครับกลุ่ม เนินหินสองที่อิสระ อู่ช่างโทน สวยครับคันนี้ สะเทือนตับ อืม ดูทรงครับ เกือบสามครับคันนี้
สามพัน
อือหือ
เราเดินไปไหนอะแก้วอยู่นี่พี่บอส
นี่ครับ เดี๋ยวให้ดู ที แซด คันนี้อีกคันหนึ่งครับ ยังไม่จบนะฮะคันนี้ L อยู่ข้างในนะครับ อื้อหือ ชอบอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องรวยมากด้วยครับ เสียง KR นะ คันนี้ทำหมดเท่าไหร่พี่
สี่พัน
<laughs> สี่พัน เสียงก็พ่อเลยครับ นี่ครับ ไม่กล้าเบิ้ลนะครับ มันดึกแล้วครับผม
ลั่นลั่น
ลั่นๆครับคันนี้
กลิ่นออกเทนติดนิดๆมีมีกลิ่นออกเทนอยู่
สุดยอด <laughs> อืม กลิ่นหอมๆ สดชื่น